สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมสำหรับผู้ที่ตรวจสอบสิทธิ์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ และผลปรากฏว่าท่านได้รับสิทธิ์นะครับผม วันนี้นะครับวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม เงินจำนวน เจ็ดพัน บาทนะครับผมจะถูกโอนเข้ามาที่บัตรประชาชนของเรานะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีใช้สิทธิ์นะครับในโครงการเราชนะด้วยบัตรประชาชนแบบง่ายๆนะครับผมซึ่งจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้สิทธิ์กันเลยนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อันดับแรกนะครับผมต้องขอแจ้งก่อนนะครับ ว่าคนที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะในกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ จะใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนได้เท่านั้นนะครับผมจะไม่สามารถลงทะเบียนในแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อใช้สิทธิ์ได้นะครับผมอ่ะขอให้เข้าใจกันดังนี้ก่อนนะครับผมสำหรับวิธีการใช้สิทธิ์ที่ร้านค้านะครับผมด้วยบัตรประชาชนนะครับผมให้สังเกตตราสัญลักษณ์นะครับต่างๆ เหล่านี้ดังนี้นะครับผม ร้านค้านะครับร้านธงฟ้าที่มีเครื่อง อี ดี ซี นะครับผม แล้วก็ร้านถุงเงินธงฟ้านะครับ ร้านค้าคนละครึ่งนะครับ ร้านค้าเราชนะนะครับ แล้วก็ร้านค้ามสามสิบสามเรารักกันนะครับผม ถ้าเราสังเกตเห็นสัญลักษณ์ร้านค้าต่างๆ เหล่านี้นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับสำหรับวิธีการชำระเงินที่ร้านค้านะครับผมซึ่งร้านค้านะครับจะเป็นผู้ดำเนินการเองทั้งหมดนะครับผม แต่เราจะมีส่วนเกี่ยวข้องอีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม เมื่อเราไปที่ร้านค้านะครับผม เราก็ทำการเลือกซื้อสินค้าเสร็จแล้วนะครับผม และเราต้องการที่จะชำระเงินนะครับผม ให้แจ้งที่ร้านค้านะครับว่าเราต้องการใช้สิทธิ์โครงการเราชนะนะครับ ด้วยบัตรประชาชนนะครับ และร้านค้าเขาก็จะดำเนินการดังนี้นะครับผมร้านค้าเขาก็จะเปิดไปที่แอปพลิเคชันเราชนะนะครับ และเขาก็จะเปิดไปที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะครับ แล้วเขาก็จะขอสแกนบัตรประชาชนของเรานะครับ เราก็ยื่นบัตรประชาชนให้เขาสแกนนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ร้านค้าเขาก็จะทำการกรอกจำนวนเงินนะครับลงไปนะครับ ขั้นตอนที่ห้านะครับผมเป็นขั้นตอนของการยืนยันการชำระเงินนะครับ ด้วยการสแกนใบหน้านะครับผม สำหรับเทคนิคการสแกนใบหน้าจ่ายเงินนะครับ โดยที่เจ้าของบัตรไม่ต้องมาเองนะครับผม ก็บางครั้งทางพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับ ก็อาจจะไม่สะดวกที่จะมาใช้สิทธิ์นะครับ ก็อาจจะมอบหมายให้ทางลูกหลานนะครับ มาใช้สิทธิ์ซื้อของให้อะไรอย่างนี้นะครับผม ก็มีวิธีการเทคนิคดังนี้นะครับผม ผู้ที่จะมาใช้สิทธิ์แทนเจ้าของบัตรนะครับ จะต้องทำการถ่ายคลิปวิดีโอ หน้าตรงของเจ้าของบัตรนะครับ ความยาวประมาณหนึ่งนาทีนะครับ โดยให้เจ้าของบัตรเนี่ยกระพริบตาหลายๆ ครั้งตอนที่อัดคลิปด้วยนะครับ เมื่อถึงขั้นตอนที่ห้านะครับผมที่จะต้องสแกนหน้าเพื่อจ่ายเงินนะครับ ก็ให้นำคลิปวิดีโอที่ถ่ายใบหน้าเจ้าของบัตรประชาชนนะครับ ยื่นให้ร้านค้าเพื่อให้ร้านค้าเนี่ยทำการสแกนจ่ายเงินนะครับ และถ้าต้องการความสะดวกสบายในการจับจ่ายใช้สอยในโครงการมากขึ้นนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการซื้อของนะครับ เราไม่ได้ไปซื้อแค่ร้านเดียวใช่ไหม เราอาจจะไปซื้อหลายๆร้านนะครับ สามร้าน สี่ร้านเนี่ย แล้วเราต้องสแกนหน้าทุกครั้งนะครับ มันก็อาจจะไม่สะดวกนะครับ ดังนั้นนะครับ จึงแนะนำให้ไปขอพินหกหลักนะครับ ผมที่ธนาคารกรุงไทย สาขาใกล้บ้านทั่วประเทศนะครับ สามารถที่จะเดินทางไปขอพินหกหลักได้เลยนะครับผม แต่มีเงื่อนไขคือ ท่านนะครับที่ได้รับสิทธิ์นะครับ จะต้องไปขอพินหกหลักด้วยตัวเองนะครับ ผมที่ธนาคารกรุงไทยให้นำบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุนะครับ ไปด้วยนะครับผมทางธนาคารนะครับ เขาก็จะดำเนินการออกพินหกหลักให้กับท่านนะครับผม และเวลาเราไปใช้จ่ายที่ร้านค้านะครับผม เราก็แค่กรอกพินหกหลักลงไปนะครับ ตอนที่ชำระเงินนะครับ มันก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับผม แต่สำหรับท่านใดนะครับผมที่ไม่สะดวกจะไปขอพินหกหลักที่ธนาคารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ หรือว่าไม่มีความสะดวกในการเดินทาง หรือว่าเป็นกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับผม ก็อย่างเช่นเคสนี้นะครับ ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยนะครับผม เขาบอกว่าคุณยายของเขานะครับ เป็นคนติดเตียงนะครับผม ใส่สายยางให้อาหารทางจมูกนะครับ เคยถือบัตรประชาชนไปที่ธนาคารแล้วนะครับผม เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องเอาเจ้าของบัตรมาสแกนหน้านะครับ แต่เราไม่สะดวกนำยายไปธนาคาร เลยไปติดต่อเจ้าหน้าที่เทศบาลให้ดำเนินเรื่องให้นะครับ เมื่อวานเจ้าหน้าที่เทศบาลกับเจ้าหน้าที่ธนาคารเพิ่งมาสแกนใบหน้าให้ที่บ้านนะครับผม พร้อมกับตั้งรหัสหกหลักให้ด้วยนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับผมสำหรับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อนะครับผมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ แถวหมู่บ้านนะครับ ให้ช่วยประสานงานให้นะครับผมแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มาทำการตั้งพินหกหลักให้ที่บ้านเลยนะครับ และเมื่อมาถึงหน้านี้นะครับผมก็หมายความว่าเราได้ทำการชำระเงินให้กับร้านค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ก่อนที่จะเดินจากร้านค้าไปนะครับผม แนะนำว่าให้ถามร้านค้าด้วยนะครับผมว่ายอดเงินคงเหลือล่าสุดในบัตรประชาชนของเรานะครับ หลังจากที่หักค่าใช้จ่ายของร้านค้าล่าสุดไปแล้วเนี่ย ตอนนี้เงินเหลือเท่าไหร่นะครับผม เราต้องถามร้านค้าด้วยนะครับผมว่าเงินตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะครับ เราจะได้วางแผนในการจับจ่ายใช้สอยในครั้งถัดไปได้นะครับอ่าเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ และถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ มีข้อแนะนำนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยรบกวนพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ